สัญญาณวิทยุปริศนา ส่งตรงจากต่างดาว ดาวที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเราอาจจะกำลังปาร์ตี้กันอยู่ อย่างนั้นหรือ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่แน่ใจ ตอนนี้เรารู้แต่ว่าหอสังเกตการณ์อาเรซิโบใน PUERTO RICO ได้ตรวจพบสัญญาณวิทยุปริศนา ที่ถูกส่งมาจากดาว Ross หนึ่งสองแปด ในกลุ่มดาวราศีกันย์ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าสาเหตุความเป็นไปได้นะมีอยู่สามประการ ซึ่งก็คือ สัญญาณดังกล่าวอาจจะมาจากเปลวสุริยะ หรือจากสิ่งอื่นที่ลอยผ่านหน้ากล้องโทรทรรศน์ Ross หนึ่งสองแปด หรือ Radio Burst จากดาวเทียมวงโคจรสูง นักวิทยาศาสตร์คิดว่าทฤษฎีที่เอเลี่ยนจะเป็นผู้ส่งสัญญาณเพลงปาร์ตี้มาเนี้ยมีความเป็นไปได้น้อยมาก แปลว่ามันอาจจะไม่ได้มาจาก อี ที หรือ Death Star หรือ Spock หรือไซยาฮึ